กลับบ้านเกิดนะคะ ในรอบ ยี่สิบห้า ปีนะ สวัสดีค่ะ หมอเจิ้นนะคะ วันนี้จะมาสานฝันกันเป็น Travel Vlogger นิดนึง เนื่องจากว่าเรากำลังจะเดินทางกลับบ้านเกิดนะคะ ในรอบ ยี่สิบห้า ปีนะ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ว่าหมอเป็นลูกครึ่งฟิลิปปินส์นะคะ เพราะฉะนั้นจุดหมายปลายทางวันนี้ของเราก็คือจะไปประเทศฟิลิปปินส์นั่นเอง และเราจะไปที่เมืองที่ชื่อว่าบาโคลดนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะยังไม่รู้จักเมืองนี้ เดี๋ยวติดตามกันนะคะว่าเมืองนี้มันมีอะไรบ้าง สมาชิกเดินทางของเรานะคะ เย้ เป็นเวลา ตีสามสิบสี่นะคะ เราอยู่ที่สนามบิน มะนิลานะคะ กำลังรอกระเป๋า ขณะนี้เป็นเวลา ตีสี่สิบเอ็ดนะคะ เรากำลังรอ ต่อไฟไปที่บาโคลดนะคะ ต้องรอประมาณห้าชั่วโมงกว่า สำหรับใครที่มาฟิลิปปินส์เราจะต้องต่อเครื่อง ใน Terminal สองนะคะ เราแนะนำให้แวะมาหาอะไรกินที่มาบูไฮลาวน์นะคะ สามารถ walk in เข้ามาได้ มันจะมีค่าใช้จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย เปโซต่อคนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูว่ามีอะไรกินบ้าง ตอนนี้นะคะเรามาถึงสนามบินที่บาโคลดเรียบร้อยแล้วนะคะ เย้ อันนี้คือบริเวณรอบๆสนามบินนะคะ
You want to try our common kind here?
อันนี้เรียกว่าลุมเปีย
รสชาติเป็นยังไง
รสชาติเหมือนปอเปี๊ยะสดบ้านเราค่ะ แต่ว่า ตัวน้ำจิ้มมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึง
A few moments later.
ขณะนี้นะคะเป็นเวลา สองทุ่มครึ่งนะคะ หลังจากที่ นอน มาอย่างยาวนาน แล้วก็กำลังจะ ออกไปหาอะไรทานกันอีกรอบหนึ่งนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะไปกินอะไรกัน ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะ บาย บายแล้วพ่อ บาย
บ๊ายบาย